มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่เจ้าบ่าวแหลงใต้ อวยพรให้ลูกชายในวันแต่งงาน พูดคำเดียวลูกสะใภ้เลิกลั่กทันที กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารักของคุณแม่เจ้าบ่าวนะคะ ที่ได้อวยพรให้กับคู่บ่าวสาว ซึ่งเจ้าบ่าวก็คือลูกชายของตนเอง โดยในคลิปดังกล่าวแม่เจ้าบ่าวได้อวยพรเจ้าสาวแบบเรียบง่ายว่าอย่าเจ็บอย่าไข้ พร้อมกับรดน้ำมนต์แบบเบาๆนะคะ แต่เมื่อหันมาหาเจ้าบ่าวซึ่งอวยพรว่าอย่าหลายใจนะเณรบี คนนี้คนสุดท้ายแล้ว คนอื่นไม่เอาแล้วนะ พร้อมทั้งพรมน้ำมนต์บนหัวแบบเสียงดังฟังชัดเลยค่ะ โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้โพสต์คลิปดังกล่าวพร้อมระบุข้อความว่า ฟังนะฟัง ฟังแม่ ลูกบ่าวหัวแก้วหัวแหวน แม่ขอพูด ทำเอาคนในงานต่างก็อดอมยิ้มไม่ได้นะคะ แม่เจ้าบ่าวแหลงใต้อวยพรให้ลูกชายในวันแต่งงาน พูดคำเดียวลูกสะใภ้เลิกลั่กเลยค่ะ งานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ